น้ำแข็งเนี่ยมาจากญี่ปุ่น เป็นน้ำแข็งที่ทำขึ้นมาเพื่อคากิโอริโดยเฉพาะ ถ้าเป็นมีของหวานผมไม่เคยได้สั่ง ไม่เคยได้สั่งเลยสักที่หนึ่ง
วันเนี้ยเขารู้จักเราด้วย
รอขึ้นเรือนะครับ ที่มีชื่อว่าเรือดักลิงนะฮะซึ่งมันเป็นเรือสำเภาที่มันเป็นแบบมันดูจีนๆอ่ะ เป็นนักกินที่เป็นคนฮ่องกงแท้ๆก็แนะนำว่าบอกว่าร้านนี้ต้องมา สดใหม่กรึบคือแบบดีงามมากเด็ดมากเลยคือกลิ่น คือรสดีมาก ส่วนตัวนะ รู้สึกว่าร้านนี้เป็นร้านจีนที่โคตรแปลกเลย